วันนี้มาร่วมงานค่ะ
ครับ ครับผมครับวันนี้ก็มาร่วมงานครับผมในงานภาพยนตร์รอบสื่อครับกัปตันอเมริกา Brave New World ครับผมกัปตันอเมริกาภาคใหม่ฮะ
อ่า
วันนี้บัตรสีน้ำเงินเลยค่ะวันนี้
วันนี้ฝั่งสีน้ำเงินค่ะพี่ไบร์ท
ครับวันนี้มาในผมผมมาทีมกัปตันอเมริกาครับ
เออ
แบบว่าเป็นแฟนกัปตันอเมริกาตั้งแต่ภาคแรกๆเราอยู่อีกทีมไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องอยู่ทีมน้ำเงินครับ
อืมเห็นเราก็มีความคาดหวังกับภาคนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆตัวอยู่กัปตันอเมริกาแต่ว่าความคาดหวังจริงๆผมตื่นเต้นกับ Red Hulk มากๆครับคือ Harrison Ford เขาเป็นเหมือนเขาคือ legend ของวงการนะถ้าเขาเลือกจะกลับมารับบทนี้เลือกจะกลับมารับเล่นหนังเรื่องนี้ผมว่าหนังนี้มันต้องพิเศษมากๆแน่นอน
อืมอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีๆด้วยที่เขาจะ
ครับ
เออวันหยุดด้วยแล้วก็
เข้าวันแรกอะไร
ครับ
วัน
ใช่พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของทุกคนนะมาฆบูชาอย่างเมื่อกี้อุ้ยขอโทษครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้ที่พี่ญี่ปุ่นบอกเลยนะฮะก็มาฆบูชาอย่าลืมมาดูกัปตันอเมริกากันที่ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมแล้วก็ทุกโรง IMAX ด้วยเหมือนได้ยินว่าวันแรก IMAX เต็มหมดแล้วก็อย่าลืมไปหาโอกาสดูนะครับ
อ๋ออืม
อ๋อ อ่าอ่าอ่าอย่างล่าสุดเราเพื่อนเราก็ชวนไปเป็นคงเป็นเขย
ครับ
เขิน
ญี่ปุ่นน
<laughs>
พี่กราฟค่ะไปเป็นนัก
ะ
ครับวันนี้
แสดงแล้ว
มีคุยกันอยู่แล้วไปเตะบอลกับกัฟมาแล้วกัฟก็มีเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องโปรเจกต์เนี้ยว่าแบบเขากำลังจะไปเล่นนู่นนี่นั่นพอเห็นข่าวออกมาก็เลยแบบอดแซวไม่ได้ฮะ <laughs> ฟังสักหน่อย
เราแซวยังไงบ้างคะ
ครับก็หมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแบบ บทเขาจะต้องแบบไปตกหลุมรักพี่สาวชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เลยไปแซวหน่อยว่าเฮ้ยไปเป็นเขยญี่ปุ่นแล้วเหรอวะ
อา
เออ
เออ
เขาแซวเราก็แซวเรากลับนะ
ครับ
ชวนไปเป็นเชิงเป็นเขยเรายังไง
ครับ ก็ ก็ก็
ไม่ไม่ได้
ก็ยิบหน้าเหมือนญี่ปุ่นอยู่ครับได้
<laughs> เออ
อ่านึกว่าจะตอบว่าเอ้ยเขยไทยดีกว่า
ได้ได้หมดเลยครับ
เออ
เออ แต่ว่ากับก้าวใหม่ของพี่กราฟเองค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับคือ
อืม
คือผมจริงๆรู้รู้รู้ข่าวนี้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกัฟจะไปเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็มีคุยกันเรื่องต่างๆว่าแบบเอออะไรไงไงอะไรเงี้ยก็รอดูครับผมว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องดีๆของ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 พวกเราด้วยที่มีโอกาสได้เห็นนักแสดงไทยไปเล่นแบบนำในบทนำในซีรีส์ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
อืม สำหรับพี่กราฟ พี่กราฟก็มีแล้ว พี่ไบร์ทมีแบบติดต่อมาไหมคะ
ครับ
แบบต่างประเทศอย่างเงี้ย
กับ
เอ่อรอดูครับรอดูครับรอดูครับ
งานแสดง
อาเหมือน
แต่
เหมือนจะอุบไว้นะคะ เหมือนว่าไม่กล้าพูด
ครับ
พูดได้ไม่เต็มปาก
ใช่แต่ว่ามีเอ่อ เดี๋ยวรอดูครับ
<laughs> เรามีพิรุธมากเลยค่ะเมื่อกี้เออ
เออมีทะลุเออ
แต่ว่าเราบินบินบ่อยเหมือนกันแบบว่า
มันยัง
ครับ
อยู่ไทยบ้างไหมอะไรยังไงดีกว่า
ไม่ค่อยครับเอ่อไปไปกับกลับครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเอ่อลอนดอนแฟชั่นวีคกับเบอร์เบอรี่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปอังกฤษอีกแล้ว
อืม ที่ว่าบินบ่อยนี่บินบ่อยต่อเดือนมากสุดกี่ครั้งครับพี่
ปีที่แล้วผมนับ flight ผมปีเดียวเหมือนจะยี่สิบหก flight อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนี้ไปต่างประเทศ
เดือนละเดือนละสองครั้งอะไร
อืม
แล้วคิดว่าปีนี้ ปีนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะขึ้นครับแต่ว่าจำนวน
อืม
flight จะลดลงไปที่อาจจะนานขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แต่ว่า
การ
อืมแต่ว่าเราก็ enjoy กับการแบบ
enjoy มากครับผมรู้สึกว่าการได้เจอการได้เจอคนใหม่ๆได้เจอทีมใหม่ๆได้ทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่ๆมันทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำงานทุกวันมัน challenge ตัวผมในทุกวันมากผมว่าเขาเรียกอะไรตอนนี้กำลัง
อืม อืม
enjoy life มากๆ
อืม กับการบินบ่อย ๆ บางคนก็บอกว่า มันหนักหน่วงมากในการใช้เวลาอยู่ข้างบนเครื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ครับผม happy มากครับขึ้นเครื่องคือเรามีหนังดูฟรีฮะ
<chuckles> อ๋อเหรอ
เรา เรา
เออ ได้นอน
แล้วก็เรามีข้าวอร่อยๆกินเสร็จเราก็หลับครับไม่
อ๋อ แปลว่าเรื่องบนเจ็ตลง Jet lag ไม่มีผลกับเราเลย
อ๋อไม่ผมผมเป็นคนนอนง่ายครับแล้วก็
เออ
ปกติคือขึ้นเครื่องหลับถึงที่หมายทำงานได้เลยจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ผมโอเคครับ
ทำงานง่าย
กลับถึงไทยก็ปกติถึงไทยลงสนามบินก็เข้าออฟฟิศเลย
อืม อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง jet lag เท่าไหร่
อืม กับ
จริงๆอืมจริงๆช่วงนี้เหมือนแบบว่าเราโฟกัสไปทางไหนมากมากมากที่สุดอาจจะแบบอีเวนต์หรือว่าร้องเพลงหรือว่าแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเตรียมงานอิเวนต์งานแสดงงานร้อง หรืออะไร
โฟกัสที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นการน่าจะเป็นงานหลังบ้านคือตอนนี้ผมใช้เวลาในการคือด้วยส่วนตัวผมมีมีทั้งบริษัทแฟชั่นแล้วก็มีบริษัท entertainment แล้วมันยังมีเขาเรียกอะไรครับเรากำลังจัดเตรียมทีมเพื่อให้มันพร้อมสำหรับทุกๆโปรเจกต์ที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคตแล้วก็ทุกโปรเจกต์ที่เรากำลังเตรียมกันอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะโฟกัสไปกับการเตรียมเหมือนเตรียมกองกำลังของผมให้พร้อมเพื่อเราจะได้ลุยกันได้เต็มที่
อา ความ challenge ของผู้บริหารเองค่ะกับการเตรียมสิ่งนี้คืออะไรคะ?
ครับ ผมว่าถ้าของผมจริงๆผมว่าผมน่าเป็นเรื่องการแบ่งเวลาเรื่องการแบ่งเวลาแล้วก็เรื่องเรื่องของการที่เราต้องเหมือน
อืม
keep energy
อืม
ที่แบบว่า motivate แล้วก็มีพลังเสมอเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราเหมือนนอกจากจะเป็นแต่ก่อนนี้เราเป็นแค่ artist วันนี้เราเหมือนเราเป็นหัวหน้าเราเป็นเจ้าของเราต้องแบบเหมือนต้อง drive ให้ทุกคนแบบมี energy ดีๆให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานมันมันเหมือนมันทำเป็นงานที่หนักขึ้นแต่มันก็มันก็ดีที่ได้ทำ
อืม เขาบอกว่าทำงานหลายอย่างจะมีปัญหาเข้ามาทุกวัน อย่างงี้เกิดขึ้นกับพี่ไบร์ทไหมคะ?
เกิดขึ้นครับผมผมเพิ่งเข้าใจว่า
เออ
ทำธุรกิจเหมือนเราเป็นนักแก้ปัญหาเหมือนกัน
อืม
ผมจะเป็นการแก้ปัญหาในทุกๆวันแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้คือผมว่าทีมที่ไว้ใจได้แล้วก็ทีมที่ที่แข็งแรงผมมันก็จะช่วยเราได้เยอะเราได้มีเวลามาโฟกัสงานเราตอนนี้ผมแค่อยากจะทำหลังบ้านผมให้เรียบร้อยที่สุดเพื่อให้ผมได้มีเวลาออกมาสื่อสารมีเวลาได้ทำงานหน้าบ้านมากขึ้นมีเวลาได้ได้ทำงานอาร์ตมากขึ้นอีกจากที่เคยทำ
อืม อา
กำลังใจเป็นไงคะหลังบ้านแน่นไหมคะ
ครับ ดีมากครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างแข็งแรงแล้วก็เหมือนการออกมาทำงานการออกมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการมี
<chuckles>
passion ในการใช้ชีวิตมี drive เหมือนผมออกมาใช้ชีวิตอย่างตื่นเต้นแล้วก็สนุกในทุกวันเลยผมว่ามันมัน happy มากๆ
อืม
แต่ว่าเห็นว่ายุ่งๆอย่างนี้แต่ว่าคุณก็มีเวลาไป
ซัปพอร์ตคุณแม
support
ของแน่นอนค่รับ
ไป ไปตามที่อิเวนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณแม่ไปดูลูก
ผม
อย่างเงี้ย แซว <chuckles>
ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่จัดการเวลาได้ดีขึ้นนะมีเวลาที่บ้านแบบมีเวลากลับบ้านนครปฐมมีเวลาอยู่ออฟฟิศมีเวลาออกกำลังกายมีเวลานอนเต็มที่หมายถึงว่าทุกๆอย่างมันดู
อืม
balance ขึ้น
อืม
มีเวลาเขาเรียกอะไรครับในฐานะผมรู้สึกว่าในฐานะศิลปินในฐานะลูกชายในฐานะแฟนในฐานะเพื่อนอยากทำทุกอย่างให้มันให้มันให้มันดีตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเรา
ค่ะ อืม
find balance อยู่แต่ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
กับการที่ช่วงเวลามันลงตัวมาก
อืม
ๆ ค่ะ เราให้ความสำคัญกับความรักได้เต็มที่แค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับแต่ก่อน?
แปลว่าอะไรนะ
หมายถึงว่าเราให้เวลากับแฟนอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มที่กว่าแต่ก่อนยังไงบ้างคะ
อ่าครับ อืมผมว่าคล้ายๆเดิมนะครับผมว่า
อืม
ผมว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีคือ ก่อนหน้านี้ผมผมรู้สึกผมบางทีผมแบ่งเวลาไม่ค่อยได้หมายถึงว่าบางทีอยู่กับแม่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนบางทีเราก็ยังยังพูดเรื่องงาน
อืม เออ
หมายถึงว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนวันนี้พอเรา เราแบ่งว่าตอนนี้เราพักเวลานี้เราใช้เวลาครอบครัวมันทำให้เวลาเรากลับไปทำงานมันจริงๆมันเหมือนมันมีแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมว่าตอนนี้มัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเวลามันคล้ายๆเดิมแต่ว่าใช้เวลาทุกวินาทีทุกนาทีอย่างมีคุณค่ามากขึ้น
อื
ใช่มันเป็นอย่างนั้นครับ
ม ใจมาก
ไม่
เอาความในใจเหรอเออเออ
เราไม่ใช่แฟนเขาเนาะ <laughs> หมายถึงว่าล่าสุดก็เหมือนแบบไปทริปต่างประเทศอะไรกันมาด้วยใช่ไหมหรือว่าเป็นทริปต่างญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับพอดีไปเล่นคอนเสิร์ตคือผมมีเล่นคอนเสิร์ตเขาดาว
อืม
กับเอ่อกราฟแล้วก็เอ่อพี่ก๊อฟเอฟพีโร่อยู่แล้วแล้วก็เลยเหมือนขนไปกันหมดเลยครอบครัวผม
ค่ะ เออ
อืม
เนเน่ก็ไปดูคอนเสิร์ตให้กำลังใจแล้วผมกราฟเน่เพื่อนเพื่อนผมวงดนตรีอะไรก็ไปเหมือนไปสกีรีสอร์ทไปเที่ยวกันต่อ
อืม
ใช่ครับ
การที่มีแฟนมีคนรักไปให้กำลังใจหน้าเวทีค่ะมันเติมเต็มในฐานะนักร้องยังไงบ้างคะ
ดีครับ ผม ผมว่ามันดีมากๆที่เหมือน
อืม
โลกของเราทุกใบมันมาบรรจบอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
อื
มันมันเหมือน
ม
เหมือนทุกๆอย่างมันคือ เรื่องเดียวกันหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องแยกชีวิตเราเราเราสามารถเป็นแฟนเป็นลูกที่ดีพร้อมๆกับเป็นศิลปินที่ดีได้ในเวลาเดียวกันด้วยผมว่ามันคือ
เออ
เป็นสิ่งที่ทำให้ผม happy มากๆในปีนี้
อืม น้ำเสียงของคนคลั่งรักเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะพี่ไบร์ท
หรอครับข้างงานด้วยครับตอน
เออคลั่งรักคลั่งงานด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> งานเยอะมาก ครับ
แล้วคนก็จับตาค่ะวาเลนไทน์นี้ค่ะวันที่สิบสี่นี้จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักไหมคะ
ครับผม จะได้เห็น moment ผมครับผมเจอกันที่งาน White Lotus
อ๋อไปโลตัส
การทำงานครับทำงานครับวันที่สิบสี่ผมมีเอ่อเดี๋ยวต้องไปงาน premiere ของ White Lotus กันนะครับ
อ๋อก็ยังทำงานอยู่
ทำงานครับ
เออข้างงานจริงๆเลยค่ะวันนี้
ทำงานครับ
แล้วทีนี้หลังจากเสร็จงานแล้วจะมีการฉลองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมมาเดี๋ยวพาแม่ไปทานข้าวต่อครับวันนี้คุณแม่มาด้วยวันนี้พาคุณแม่มาด้วยครับ
อ่าแต่ว่าวันนั้นก็ต้องรอลุ้นนะคะวันที่สิบสี่อาจจะได้มีโมเมนต์หรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
ว่าเดี๋ยวน่าจะไปต่อ after party ของเขา
อ่า เป็นเรื่องปาร์ตี้ของเขาเลย
ลาเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ